ฉันกับสามีอยู่จังหวัดอำนาจเจริญทำรถตู้รับจ้างรับส่งคนแล้วแต่ว่าเขาจะจ้างไปไหน ช่วงเดือนมีนาเราสองคนก็เอารถตู้ไปส่งพระที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ คืนนั้นเราก็นอนหลับบนรถตู้นั่นแหละ พี่จ๋าพี่
เรียกฉันเหรอ
ใช่จ้าพี่หล่อจังฉันชอบพี่อ่ะให้ฉันเป็นเมียพี่ได้ไหม
เป็นเมียเหรอ
ใช่จ้าฉันน่ะอยู่กับลูกสองคนถ้ามีพี่มาอยู่ด้วยคงจะมีความสุขน่าดูเราจะเป็นผัวเมียกันนะจ๊ะพี่
ได้สิจ๊ะ
มาทางนี้จ้ะบ้านฉันอยู่ตรงนี้เอง สามีของฉันฝันว่ามีผู้หญิงขาวสวยเป็นสาวรุ่นมาขอนอนด้วยแล้วก็ตกลงเป็นผัวเมียกันในฝัน พอตื่นมาเขาก็เล่าให้ฉันฟัง
โอ้ย ทั้งสวยทั้งขาว ชวนให้ฉันไปอยู่ด้วย ให้ฉันไปเป็นผัว
แล้วแกไปนอนกับมันไหม
ไป
เฮ้ยแกนี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆ
ก็ข้าฝันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย
ฝันก็ห้ามฝันแต่เรื่องไร้สาระไปไปไปล้างหน้าแปรงฟันจะได้กลับบ้านกัน พอกลับมาถึงบ้านเขาก็ฝันอีกเหมือนเดิมผู้หญิงคนนั้นมาชวนไปนอนด้วย
เฮ้อ ที่รัก
อ๋อไอ้แกเอ็งรักใครเนี่ย
เออ ข้ากำลังฝันดีอยู่เลย
นี่เอ็งฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ ทั้งขาวทั้งสวย ให้ข้าฝันอีกหน่อยก็ไม่ได้ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยทีเดียว
ไอ้แก่ลามก หลังจากวันนั้นสามีฉันก็ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นเรื่อยๆผู้หญิงคนเดิมอีกแล้วเหรอ
ใช่ มาทุกคืนเลย
เออแต่เขาว่ามันแปลกๆอยู่นะทำไมฝันถึงผู้หญิงคนเดิมซ้ำๆล่ะหรือว่าจะมีผีมาตามเอง
โอ้ย เพ้อเจ้อ
ข้าว่าเองไปหาพระอาจารย์เขียววัดภูน้อยดูหน่อยดีกว่าไปให้ท่านดูให้ขอน้ำมนต์ท่านมาดื่มจะได้เป็นสิริมงคล
โอ้ย อย่าคิดมาก มันก็แค่ความฝัน เอ็งจะให้ข้าไปบอกพระท่านเหรอ ว่าฝันว่าไปนอนกับผู้หญิง มันไม่เหมาะสมที่จะไปเล่าให้พระฟัง ไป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  ไปทำกับข้าวกับปลา ข้าจะได้ออกไปวิ่งรถ
เออ หลังจากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรกัน ก็ใช้ชีวิตทำมาหากินไปตามปกติ จนวันที่สิบสองมีนา เราสองคนก็ไปนอนในเถียงเฝ้าสวนยางพาราห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโล ขณะที่ฉันกำลังเคลิ้มหลับนั่นเอง สามีก็ขยับตัวทำท่าเหมือนจะพลิกตัวแต่พลิกไม่ได้ ท่าทางเหมือนผีอำ ฉันจึงปลุกสามี พ่อเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่าพ่อ พ่อตื่น พ่อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครอยู่แถวนี้มาช่วยกันหน่อย ฉันตกใจมาก เขย่าตัวสามี แล้วเรียกญาติญาติให้มาช่วยกันดู จะได้เอาตัวส่งโรงพยาบาล แต่ก็ช่วยเขาไม่ทัน เพราะเขาเสียชีวิตไปแล้ว พ่อ ทำไมมาด่วนจากแม่ไปอย่างนี้แล้ว แล้วแม่จะอยู่กับใคร โอ้ยแบบนี้นะมันผีแม่ม่าย มันจะมาหาผู้ชายไปเป็นผัว เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะ หลายๆคนบอกว่าเป็นเพราะผีแม่ม่ายมาเอาสามีของฉันไป ถ้าไม่ยอมนอนกับมัน มันก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าตกลงใจนอนกับมันหลายๆครั้งเข้า ร่างกายก็จะอ่อนแอและตายในที่สุด ฉันเสียใจมาก น่าจะเอะใจเรื่องความฝันของสามี ถ้าหาวิธีแก้ไขหรือช่วยเหลือ เขาก็อาจจะไม่เสียชีวิตอย่างนี้ เวลาผ่านไปประมาณสิบห้าวัน ตาพินโยคนแก่ในหมู่บ้าน อายุตั้งเจ็ดสิบสามปีแล้ว แกมีเถียงนาใกล้กับเถียงนาของฉัน ก็เล่าให้ฟังว่า ขณะที่แกนอนเฝ้าสวนแตงอยู่ในเถียงนานั้น ตกดึกก็ฝันเห็นผู้หญิงวัยรุ่นสวยขาวมาชวนไปแต่งงานกัน แล้วก็ขอนอนด้วย เหมือนที่สามีของฉันฝันเลย พี่จ๋าไปอยู่กับฉันเถอะนะ ฉันน่าเหงาเหลือเกิน มาแต่งงานและอยู่กับฉันนะจ๊ะ
โอ้ย ไม่แต่งไม่แต่งข้าน่ะแก่แล้วข้าน่ะรักเมียข้าคนเดียว เอ็งน่ะไปเลยไป
ในฝันตาพินโยไม่ยอมนอนกับผู้หญิงคนนั้น พอแกตกใจตื่น แกก็หวาดกลัวมาก แล้วก็ไม่กล้าไปนอนที่เถียงนาอีกเลย
มันสวยมาก แล้วมันไม่ยอมให้ข้ากลับบ้านนะ มันจะเอาข้าไปอยู่ให้ได้ ข้าไม่ไปหรอก ข้าไม่ไปนอนที่เถียงนาแล้วนะ
วันต่อมาลูกสาวกับลูกเขยของแกก็เลยไปนอนเฝ้าเถียงนากันสองคน พอตกค่ำวันนั้น ลูกเขยของแกก็ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน พี่จ๋า มาอยู่กับฉันเถอะนะ ฉันเหงาเหลือเกิน พี่
ไม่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 ไปชอบคนอื่นเถอะ
วันรุ่งขึ้น ตาพินโยกับลูกเขยก็เลยไปพบพระครูแสงวัดเลิกอุดม เพื่อรดน้ำมนต์ผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือ ป้องกันผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิต หลังจากนั้นก็มีผู้ชายในหมู่บ้านหลายคน ฝันในลักษณะเดียวกัน ไปอยู่กับฉันนะจ๊ะ พี่จ๋า ไปอยู่กับฉันเถอะ เออไม่ ไม่ ฝันเหรอเนี่ย ทำให้ผู้ชายในหมู่บ้านหวาดผวาไปตามๆกัน แห่กันไปรดน้ำมนต์แล้วก็หาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน เพราะชาวบ้านเชื่อว่าเสื้อสีแดงจะป้องกันผีได้ ก็เลยแขวนมันทุกบ้าน ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีคนในหมู่บ้านเราถูกผู้หญิงคนนี้มาเข้าฝันแล้วหลอกไปได้สำเร็จไหม พี่จ๋า พี่จ๋าพี่ มาอยู่กับฉันเถอะนะ ฉันเหงาเหลือเกิน มาสิ มา